จะไปไหนกันเนาะสองแม่ลูกเนี่ย เดาไม่ถูกนะ ดูคุณลูกกลัวคุณแม่จะห่างหาย ก็ร้องเรียกตลอด เอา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  มิม โอ้โห อือหือ เบาได้เบาแม่ขันเบาได้เบา เออ โอ้โห หัก หยิบเดียวอ่ะ กิ่งไม้หักเลยอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับ ทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงหัวค่ำนะ ออกมาเดิน ออกกำลังกายนะครับ โอ้สิงสิงสิงเบาได้เบาสิงเอ้ย อย่าพาแม่เรียนเด้ล่ะ ดูเด็กชายคำสิง นี่แผนกยั่วยุนะครับแผนกยั่วยุ เด็กชายคำสิง ยั่วยุ ดูสิดูสิแม่ขันหางงอละ เออ ค่อยๆไปเด้อสิงสิง <laughs> ไม่รู้ว่าแม่ลูกเขาจะไปไหนกันเนี่ย เดี๋ยวเราตามกันไปเนาะ จะเดินไปไหนกันสองแม่ลูก โอ้โห เดินหาของกินตามข้างทางไปเรื่อยอ่ะ ฮันแน่ เรียกคุณแม่ด้วยอ่ะ กลัวแม่ไม่มาด้วยเหรอ ยังกะรีบ ยังกะลืมของอ่ะ สิง ลืมอะไรหรือเปล่าทำไมเดินเร็วแท้ จะรีบไปไหนแล้วเนี่ย เอาแม่ขันติดใจอะไรตรงนั้นนะ ติดใจอะไรตรงนั้นนะ โอ้หญ้าสวยๆ เนี่ย ก็เดินไม่ทันลูกเนี่ยก็รีบอ่ะ เออ เนาะ โอ้ยดูครับรีบกลัวไม่ทันลูกชาย หยิบแค่คำเดียวก็รีบเดินอ่ะ ลูกชายก็เหลือเกิน เรียกคุณแม่ตลอดทางเลยอ่ะ ไม่ยอมปล่อยให้คุณแม่อยู่ห่างเลยเนาะ จะไปไหนกันเนาะสองแม่ลูกเนี่ย เดาไม่ถูกนะดูคุณลูกกลัวคุณแม่จะห่างหาย ก็ร้องเรียกตลอดเอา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  มี เป็นไรอะไม่ขันโอ้โหมีหมาครับ เบาได้เบาเด้อไม่ขันเด้อ ระวังข้างหลังระวังข้างหน้าพร้อมสับเสร็จสับเรียบร้อยไหมขัน นี่ครับระวังให้ลูกชายตลอดเลย เพราะว่าข้างหน้าก็มีหมาข้างหลังก็มีหมาครับ มองซ้ายมองขวาแลซ้ายแลขวา เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง เอา มีหมาแล้ว บันเทิงเลย ตอนนี้ หันซ้ายหันขวาเลยทีเดียว เอากินอาหารให้ใจเย็นๆก่อนแล้วแม่ขัน เออนั่นแหละอาหารของเธอ อาหารของนาง เอาจะกินไหมล่ะ โอ้สิงเขากินแล้วนั่นน่ะ เห็นลูกชายกินหรือเปล่า โอ้คำเดียวครับ คำสั้นๆ <laughs> คำเดียวสั้นๆเลยนะแม่ขันเอ้ย หมาเขาไม่เป็นอย่างหรอกลูก เขาก็อยู่แต่เขาอ่ะดิ อู้เนาะ จักสิหวงหยังกระดอกกระเดียแท้ ห่วงลูกชายนะครับ เห็นหมามาแล้วก็ห่วงลูกชาย ห่วงคำสิงอ่ะ กลัวหมาจะมากัดน้องคำสิงอ่ะ ดูครับ นาง ใจของนางนะครับ ใจมันได้อ่ะแม่ขัน เพื่อลูกหนูทำได้หมดอ่ะ คอยปกป้องตลอดนะครับ รีบไปไหนอีกละ <laughs> เจอหมาแล้วไม่รู้อยู่เลยเนาะ อยู่ไม่เป็นสุขเลย โอ้โห นี่ หักงานไงทะละแม่ขัน โอ้โห เบาได้เบาแม่ขันเบาได้เบา โอ้โห หัก หยิบเดียวอ่ะ กิ่งไม้หักเลยอ่ะ ไวมากครับ เราต้องเอาขึ้นรถไปให้กินด้วยอ่ะ <laughs> ไม่พอใจครับ กินกิ่งโพไม่พอใจ คำสิงบอกว่านี่นี่นี่ มากินต้นทองกวาวนี่ เอ้ย ไม่ใช่สิ มากินต้นก้ามปูนี่ เอา เสดิร์ดขึ้นเป็นเทือ <laughs> เอารีบไปไหน <laughs> จะไปใส่กันเนี่ย เอาเป็นละวุ่นละวายเนาะบัดนี้เนาะ มุนอุยปุยบันเทิงศิลป์พัฒนาเลยบัดนี้ เอาไม่กินละบอจะเดินไปไหน พ่อคุณขนุนมักมี เอาละเด้อ เปลี่ยนกระชึกกระชักเลยเนาะ <laughs> โอ้ยจากแนวใดไม่ขันเอ้ย หูว่าฮักหูว่าห่วงอยู่ดอกก็อย่าเกินขอบเขตหลายลูก
ใจเย็นขันเอ้ย
<laughs> ดูความห่วงนะครับ เนี่ย ถ้าเป็นของตัวเองเนี่ย ใครจะเข้าได้หรือเปล่าเนี่ย ขนาดเป็นลูกคนอื่นนะเนี่ย เอาไปให้ลูกกินด้วยนะ เอามามามาลูกมา แม่หักให้กินละ นี่ ขอบคุณครับ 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 คุณแม่ที่หักให้ผมครับ โอ้โห น้องสิงห์ เก่งซะด้วยสิ ไปไหนอีกอะ สิอยู่ปะนะ <laughs> ดูไม่ขัน หมุนติ้วติ้ว จะอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่ก็กลับได้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย